สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาสอนรับ Ex-Aid ใน map Rider World นั่นเองนะครับจากซีรีส์ Masked Rider Ex-Aid นั่นเองก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการรับเนี่ยเราจะต้องมีตัว lab coat นะครับนะหรือว่าเสื้อกาวสีขาวนะครับนะซึ่งวิธีการรับเนี่ยเราสามารถได้จากการลง dungeon นะครับนะของตัวโอดินนะครับนะหรืออีกวิธีหนึ่งคือให้เรานะครับมาที่ Rider Center นะครับนะและให้เรามาคุยกับ Rider Crafter นะครับหรือว่าพี่งอกตรงนี้นะครับนะก็ให้เรากดคลิกคุยและเรากดเลือกอันแรกที่เป็น craft จากนั้นให้เรากดคลิกที่ mix นะครับนะรูปกล่องสีขาวแล้วเราก็จะเจอกับ lab coat อยู่นะครับนะซึ่งของใช้ craft เนี่ยจะมีแค่ สอง อย่างนะครับนั่นก็คือเงินทั้งหมด หมื่น เยนแล้วก็ตัวไรเนนสามสิบสอง ชิ้นสำหรับวิธีการได้ไรเนนนะครับนะให้ไวที่สุดเนี่ยนะครับนะมันมี quest quest หนึ่งอยู่ซึ่งจะได้หกไรเนนเลยนะครับก็ให้ทุกคนขับรถตามผมมาได้เลยนะครับนะให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้เลย ที่อยู่ใกล้ๆกับบอสดิวงานนะครับนะและให้เรากดคลิกคุยและเลือกอันที่สองนะครับนะจากนั้นก็ให้เรากดปุ่มแรกรับ quest ได้เลยนะครับตัว quest เนี่ยจะให้เรานะครับนะเก็บตัว Purple Fragment ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะครับนะซึ่งจะได้จากการตีพวกนี้เลยเมื่อเราได้เสื้อกราวสีขาวแล้วนะครับนะหรือว่าตัว lab coat แล้วให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับนะที่เป็นคุณหมอเอมูนะครับนะยืนข้างๆกับสถานีตำรวจตรงใต้ต้นไม้ตรงนี้เลย ให้เรากดคุยจากนั้นให้เรากดเลือกประโยคอันแรกนะครับนะเพื่อทำการรับ quest แรกนะครับนะซึ่งตัว quest แรกเนี่ยจะให้เรานะครับจัดการมอนที่อยู่ใน trial หรือว่า dungeon ของแต่ละตัวนะครับนะที่มีลักษณะเป็น glitch แบบนี้เอาจริงมันมีทุก dungeon นั่นแหละแต่ว่าผมแนะนำนะครับนะให้ลงอันที่เป็นโอสสีเงินนะครับนะหรือว่าร่างซาโกโซดีกว่านะครับนะเพราะว่าด้านในดันนี้นะครับนะจะมีบอสทั้งหมด สาม ตัวนะครับมันจะทำให้เรา quest เสร็จไวขึ้นเมื่อเราเสร็จ quest แล้วให้เราคุยกับเอมูเหมือนเดิมนะครับนะเราก็จะได้ตัวของมาแบบนี้นะครับนะจากนั้นก็ให้เราคุยกับเอมูเหมือนเดิมนะครับนะเพื่อรับ quest ที่สองนะครับนะซึ่งตัว quest เนี่ยจะให้เราจัดการบักเตอร์ไวรัสนะครับสำหรับวิธีการไปจัดการบักเตอร์ไวรัสเนี่ยอย่างแรกให้เรามาข้างสถานีตำรวจนะครับจะมีวงสีเหลืองอยู่ให้เรากด E นะครับจะถูก warp มาที่นี่เราก็จะเจอกับบักเตอร์ไวรัสอยู่ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเกิดทุกๆ สิบห้า นาทีนะครับก็ให้เรานะครับเข้าไปซัดกับมันได้เลยนะครับนะหลังเราเอาชนะบอสโกเลมได้แล้วนะครับก็ให้เราคุยกับเอมูเหมือนเดิมนะครับนะเพื่อรับชิ้นส่วนที่สองนะครับแบบนี้หลังจากเราได้ สอง ชิ้นนี้มาแล้วนะครับนะอย่างต่อมาคือให้เรานะครับมาที่ Rider Center เพื่อไป craft กาแชทเปล่าๆนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้เรามาคุยกับ Rider Crafter ตรงนี้และให้เรานะครับกดคลิกคุยอันแรกนะครับนะและก็ให้เลือกมาที่ Enterprise World นะครับอันแรกตรงนี้เลย จากนั้นก็ให้เราเลื่อนมานะครับนะจนกว่าจะเจอกับ Empty Gachat แบบนี้ ซึ่งของใช้เนี่ยจะใช้ สอง อย่างที่เราเพิ่งได้มาแล้วก็เงินอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น เยนนะครับเมื่อมีของครบก็ให้กดปุ่มเขียว craft ได้เลยเรียบร้อย ต่อมานะครับของอีกชิ้นที่ต้องมีคือ Perfect Soul อันนี้จะมี สอง วิธีการรับที่ผมแนะนำนะครับวิธีแรกคือการเปิดกล่องฮาโลวีนต่อมาวิธีที่ สอง คือการ craft ด้วยของที่เราต้องใช้คือ Rose Soul ทั้งหมด หกสิบสี่ ชิ้น จากนั้นให้เราบินมาที่ Ark ที่อยู่ใกล้ๆกับจุดทำ perk กรีดนะครับนะก็ให้เรากดคุย จากนั้นเนี่ยให้เราจนกว่าจะขึ้นคำว่า Strange Dimension นะครับนะเมื่อมันขึ้นข้อความนี้ด้านบนซ้ายแล้วแล้วเนี่ยนะครับนะก็ให้เรากดคุยกับ Ark และให้เรากดเลือกอันที่สองนะครับนะเพื่อทำการแลกเปลี่ยน Rose Soul นะครับเป็นตัว Perfect Soul ได้เลย และเมื่อเรามีของทั้งสองอย่างนี้ครบแล้วนะครับนะก็ให้เรามาคุยกับตัวเอมูเหมือนเดิม และให้เรานะครับกดปุ่ม สอง เพื่อ trade นะครับนะแบบนี้โอเคนะครับเมื่อเราได้ตัว Ex-Aid Gachat แล้วก็ให้เรานะครับมาคุยกับเอมูเหมือนเดิม และเราก็จะได้ตัว Ex-Aid มานะครับนะ เมื่อแปลงร่างเสร็จแล้วก็จะกลายเป็น Ex-Aid ร่างเลเวลหนึ่งหรือว่าร่างอ้วนแบบนี้นะครับนะ และเมื่อเรากด B นะครับนะก็จะเป็นการวิ่งแบบนี้นะครับนะโอ้โหทำไมมันดูน่ารักจังวะตะมุตะมิโคนต่อมาจะเป็นท่าการโจมตีของ Ex-Aid ร่างเลเวลหนึ่งนะครับเมื่อเรากดคลิกจะเป็นการใช้ค้อนทุบแบบนี้ ก็มีแค่นี้แหละนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสกิลกันเลยดีกว่าสกิลแรกสกิล E Big Quake Storm ต่อมาสกิล R Bug Bite Smash ต่อมาสกิล C Bite Dash และสกิลสุดท้ายสกิล V Level Up สกิลนี้จะเป็นการเปลี่ยนร่างฟอร์มนะครับจากเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลสองโดยเราจะต้องใช้สกิลนะครับนะตีมอนจนกว่าหลอดเลเวลจะเต็มแบบนี้นะครับถึงจะสามารถเปลี่ยนฟอร์มได้นะครับ โคตรเท่สำหรับ Ex-Aid Level สองนะครับเมื่อเรากด B เนี่ยจะเป็นการขี่ Bike Gamer นะครับนะหรือว่า Kamen Rider Laser Level สอง นั่นเองนะครับแบบนี้เลยต่อมาจะเป็นท่าการโจมตีของ Ex-Aid Level สอง เมื่อกดคลิกจะเป็นการต่อยตีแบบนี้ ประมาณนี้ต่อมาเป็นสกิลนะครับสกิลแรกสกิล E Critical Punch ต่อมาสกิลสองสกิล R Critical Slash ต่อมาสกิล C Boost and Release เมื่อกดใช้แล้วนะครับจะมีเสียงแบบนี้นะครับนะ พร้อมกับขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับซึ่งไอ้ท่านี้เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้กับเรานะครับแต่ว่าเราไม่สามารถใช้ perk ได้นะครับนะแล้วเมื่อเรากด C อีกรอบจะเป็นการโจมตีแบบนี้ และสกิลสุดท้ายเลยคือสกิล V Critical Strike ท่าไม้ตายของ Ex-Aid
フィニッシュは必殺技で決まりだ。ああ、行くぜ。
สกิล Ex-Aid ทั้งหมดก็มีเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye.